ดอกแคไปแกงส้มไหนเอาดูสีชมพูสิ โอ้ยสีชมพูสวยมากไหนอ่ะเก็บไปแกง
สวนเราเอง
นี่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 อีกสองดอก
นู่น
อืม ดูดิ
ต้นเดียวนั่นนะต้นต้นนู้นก็เต็ม
ดอกมัน เยอะมากเลย เก็บดอกแค โอ้ยสีเขียวเหมือน ไอ้นี่เลย
ต้นแค่
<laughs> สีเขียวเหมือนต้นไม้เลย
ชาติด้วย เหลือจะสามต้นนั่นนะ ริมซ้ายอีก
โอ้ได้เยอะอยู่นะ เมื่อวานนี้ก็ได้เยอะนะ วันนี้ก็ได้อีก นั่นข้างบนนะมีอีกสอง
หน่อย ริมบ่อคนอีก
ไปเก็บต้นลิมบออีกมีอยู่ปะ
นี่
โอ้ยนี่ก็ได้หลายแล้วนะ